มึงลิเกบ้างเร็วกูแท้ๆไม่รักกัน
มึงก็แค่ลิเกบ้านเดียวกับกู
แล้ว
แต่เขาว่าอยู่บ้านเดียวกับกู หยอกหยอก หยอกหยอก หยอกหยอกหยอก
มัง มังเป็นมุก
หยอกหยอก
มังเป็นมุกมังเป็นมุก
คิดมากอะ
เออมังเป็นมุก้
ได
หนีใครมาเนี่ยเติ้ล
นี่ไงหลีหนีอีก
ง่วงง่วง
กูไม่ได้หล่ามึง
มึงง่วงไง
กูหล่าไอ้หมอ
โอเค
ไล่มอนไปไหนเนี่ย
ไม่รู้หน้า
ไปเรียกมันมาสิ
หน้าตาดูดิปลาล่าปลาเหลือหน้าตากวกส้งติงอะกวกส้งติงอะหมอ เอ้ย
แล้วก็มาสามคนนะ
เฮ้จ้ะ บุญจ้ะ
หมอ กูว่าเทศกาล กูว่ายังไม่ถึงเหนางแมวหมอ
ครับ น้องมอสรับรางวัลน้องเติ้ลรับรางวัล
ขอบคุณมากครับ อืมครับเออจริงๆด้วยคงบ้างโป่งนี่แบงค์ย่อยเยอะเนาะ ครับ บางนี้กูได้ทั้งคือกูไปนับจะถึงพังหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องเติ้ลฉากฉากล้มหมดแล้วเนี่ย
โอ้
ครับ
มึงก็ใช้แต่กู ตั้งแต่แม่มึงก็มาถึงมึง อยู่ใกล้ๆพ่อแก่ก็ให้กูจุกทู่ ค่าตัวแม่งก็ไม่เพิ่มวังนี้น้ำมงน้ำมังกูก็ไม่ไล่
อ๋อ
อยู่ไม่ได้กูอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวกูแยกทางแล้ว
ไอ้มอสไปไหนเนี่ย
นี่ไง
เอ้า มอสทำไมแต่งหน้าแบบนี้อ่ะ
มันไม่ได้แต่งหน้ามันใส่หน้ากาก
ไปเปลี่ยนเลย
ไอ้มอกมันน่ากลัวมึงลองให้คงดูดูดิ มึงน่ากลัวมึงเอาหน้าที่มันเป็นโครงได้ไหม
เจ
เออ เป็นโครงมึงเอาไปเปลี่ยนหน้านี้ไม่เอาโอ้ หน้านี้ก็ไม่เอาไปสั่งหน้าลีลีมา ครับ
บอกมอสให้แต่งหน้าดีๆ
เออแต่งทางหน้าลีลี
หน้าเกลียดแบบนี้ใครเขาจะไปดีเห็นล่ะ
แบกโทรศัพท์ก็เยอะอีกเนาะ เอา power bank มา หายัง เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมอกเวลามันเล่นใกล้บ้านแล้วมันชอบตึงเต้ง อันนี้ก็บอกมังหลายทีแล้วว่าทางหน้าให้มังดูดีดูดีหน่อย พ่อแม่พี่น้องบ้างโป่งเวลาก็เจอเสกยังมอก ไอ้มอกไอ้ห่าไม่ใช่ฮาโลวีนนี่ตกจริงมอก มึงหลอกกูทำไมมาด้วยกันหน้านี้ไม่เอา มันเป็นโครงอ่ะเอาที่มันเป็นโครงอ่ะโครงจริงๆอ่ะ เออ ไป ตกใจเลย
โอ้โหจะได้เรื่องไหมเนี่ยเติ้ลวันเนี้ย
แป๊บนึงแล้วมันคงมีของมันอะไร
ไม่ได้เรื่องแล้วมั้ง
อ่ะมึงถ่ายนะมึงถ่ายให้หนังใจนะ มึงถ่ายให้หนังใจ ให้ให้แบกมึงโหมกให้เมมมึงเตะเลย มึงถ่ายเลย
เดี๋ยวท่านจะถ่ายรูปนะครับมาถ่ายช่วงท้ายรายการกันได้นะครับ
มึงจ่อกูคงเลียวเลยอ่ะ กูเนี่ยจะยิงเป็นเป็นลูกให้มึงถ่ายอ่ะถ่ายเลยมึงเสือเลยนะ ใจ อะไร
เอ
ถ่าถ่ากูนี่ไง คงเร็ว แจ๋วเลย ใช่ไหมหมอ ไอ้ห่าเป็กยิงมาไงเนี่ย มึงมากับบัวสิงโตไหมเนี่ยไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา มึงเหมือนหน่งชาชาชาไปเปลี่ยนใหม่
โอ้ย